เอาละวันนี้เราก็จะมาโปรโมทช่อง BEING TV นะครับ ยอด Subscribe นะครับ ปิดไว้ไม่รู้นะครับผม ก็ช่องนี้เนี่ย น่าจะ เป็นช่องที่ดีนะฮะ เออ ก็มาดูที่เกี่ยวกับอะไรนะครับ สวัสดีครับผมคือ BEING TV หรือที่เรียกกันว่า Java หวังว่าทุกคนจะได้ความสนุกจากช่องผมนะครับ เพศชาย ฉายา ไออ้วนหัวแข็ง ไออ้วนหัวแข็งคืออะไรวะ ไออ้วนหัวแข็ง เดี๋ยว ไม่รู้นะ อายุไม่บอกจบ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับ ก็เป้าหมายของเขาเนี่ย อ้าว เอ้ย เดี๋ยว ดูตัวนี้ก็รู้ยอดซับอะดิ สามร้อย ยังไม่ถึงสี่ร้อย ไม่รู้นะครับ เขาอาจจะหลอกก็ได้นะ ก็ เขาบอกว่าถ้าถึงแต่ละอันเนี่ยเขาจะ ถ้าถึงอะไรไม่รู้นะ เขาจะโปรโมทให้ทุกคนเลยนะครับ กดให้ถึงไวๆนะครับ ก็ เอ่อ วิวรวม เจ็ดพัน นะครับผม เราไปดูที่วิดีโอกันเลย ก็นะครับเป็น intro นะครับ แล้วก็มีเล่นเกมนะ Free Fire มีโปรโมทช่องนะครับ ส่วนมากก็จะมี Free Fire นะ ผมว่า มีการสอนทำต่างๆด้วยนะครับผม แบบสอนทำ Free Fire หรือสอนทำแบนเนอร์อย่างเงี้ย เขาก็จะมี intro ด้วยนะ ว้า เล่น Free Fire กับ intro นะครับผม ก็ใครชอบอย่าลืมไป ดูไปกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ